Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love running through like electricity. Like electricity. Like electricity. Taking over your body, it's flowing through your mind. This feeling's got me on fire. Don't ever leave it all behind. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับผมกลับมาเจอผมเหมือนเดิมครับนะก็วันนี้ผมมีเคสทรงที่เรียกว่าแนวล้ำยุคล้ำอวกาศกันมาอีกแล้วนะครับ ซึ่ง เคสตัวนี้ผมเคยลงในแฟนเพจผมเคยลงรูปไปแล้วเมื่อช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับว่า ทาง Thermaltake เนี่ยเขาจะมีเคสรูปแบบใหม่นะครับเป็นรูปเคสรูปแบบใหม่เลยที่แบบว่าไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมไม่ใช่แบบทรงคอพีแต่ว่ามาเป็นในทรงที่เหมือนกับ Transformer นะครับก็ชื่อรุ่น AH T600 นะครับ AHT 600T ก็น่าจะย่อมาจาก Transformer มั้งอันนี้ผมเดาเองนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่ามันย่อมาจากอะไรแล้วก็เคสตัวนี้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเขามีทั้งหมด2สีด้วยกันมีสีดำอย่างนี้แล้วก็สี Snow Edition นะครับตัวนี้เรียกว่า Black Edition และอยากจะบอกว่าสีขาวราคาแพงกว่ากันอยู่ประมาณ200 บาทใต้ description มีพิมพ์ราคาเขียนราคาเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับโดยเคสตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,290 บาทส่วนสีขาวจะอยู่ที่ 7,490 บาทนะดูทรงและฝุ่นท่วมเคสเครื่องนี้เหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานอยู่ในห้องแอร์ เปิดแอร์ทุกวันมีเครื่องฟอกอากาศไม่เคยเปิดประตูทิ้งไว้ไม่เคยเปิดพัดลมนะครับแล้วคุณจะได้ใช้งานเคสนี้อย่างมีความสุขแบบฝุ่นน้อยๆนั่นเองนะครับเทคนิคง่ายๆครับก็ซื้อแอร์มาติดด้วยนะครับแล้วก็ปิดประตูไว้นะทีทำเคสทีไรไม่ค่อยเหมือนเคสคอมเลยจริงๆเขาก็มีเหมือนเคสคอมนะแต่ว่าค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมพี่โถหล่อจังเลยวันนี้ครับนี่หน้าเกี้ยงเก่า สปอนเซอร์ Gillette ต้องเข้านะครับอ้าวพูดหมดเลยว่ายี่ห้ออะไรก็โกนหนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้ยาวไม่ได้จริงๆมันรำคาญนะครับราคา AH T600 ตัวสีดำ 7,290 สีขาว 7,490 นะครับราคาแอบแรงแต่ก็ตามคุณภาพ STT มันต้องทนต้องถึกอย่างนี้นะครับก็คือเหล็กเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยผมบอกเลยว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแบบ รับน้ำหนักได้ผมสามารถขึ้นไปยืนได้สบายๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเคสตัวนี้จะหักสามารถยืนสามารถนั่งบนตัวเคสได้เหล็กแข็งแรงมากครับผมเชื่อได้หลายๆคนว่าไม่เชื่อผมใช่ไหมว่ามันแข็งแรงจริง เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูครับว่าเคสตัวนี้ รับน้ำหนักได้ดีขนาดไหนตัวผมนะครับหนักประมาณ60กว่ากิโลฮึบ ฮึบ ประมาณนี้นะครับผมเรียกได้ว่าสบายๆนะครับรับน้ำหนักได้สบายๆตัวเคสตัวนี้นะครับมีความหนาของเหล็กที่โคตรหนาสามารถขึ้นไปยืนได้อย่างสบายๆนะครับผมคิดว่าคนน้ำหนักประมาณ100กิโลนั่งก็ยังไม่งอนะครับตัวโครงแข็งแรงราคามันถึงสูงอย่างนี้นะครับมือนิ้วบวมแน่ๆ Ryzen 3500 560 Steam ไหวไหม Steam ไหวแต่ถ้าสมมุติผมแนะนำแนะไป 3,600 ดีกว่านะครับผม ตีหักแล้วฮาเลยนะไม่หักสิคือ มันแข็งแรงจริงผมถึงกล้าขึ้นไปขนาดนั้นนะครับก็เคสตัวนี้จริงๆตอนนี้ยังประกอบไม่เสร็จนะครับมันจะมีฝาข้าง tempered glass มันจะมีอุโมงค์ลมตรงนี้นะครับซึ่งตอนเราซื้อมาเนี่ย ตอนเราซื้อมาเนี่ยทุกชิ้นนะครับเขาจะแยกส่วน ออกทั้งหมด ทุกส่วนอุ้ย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  เราต้องประกอบเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งผมก็เลยกะว่าวันนี้ผมจะมาประกอบให้ดูใน live stream อาจจะไม่ได้ประกอบอุปกรณ์ลงเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะประกอบร่างให้ครบทุกส่วนและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไม่กลัวเคสหักกลัวโต๊ะพังโอ้โหโต๊ะตัวนี้ผมพูดได้เลยว่าโคตรเทพยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวตัวนี้รีวิวให้ได้รับชมนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูตัว เคสกันก่อนดีกว่าแบบเต็มๆว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับลองดูซีกนี้กันก่อนนะครับซีกที่ฝั่งตรงนี้นะครับซีกที่ฝั่งตรงนี้นะ อ่ะ ฟึบซูมเข้ามาดูตรงนี้กันนะครับตัวนี้นะครับเริ่มแรกเลยด้านบนตรงนี้เขาจะเป็นตัวกระจก Temper Glass นะครับตัวนี้คือเป็นกระจก Temper Glass อย่างดีนะครับผมแล้วก็ไล่ลงมาดูที่จุดตรงนี้ครับผมเขาก็จะมีตัวฝาครอบที่เป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่ มันจะเป็นเหมือนพลาสติกผมยังคิดอยู่เลยว่ามันสามารถกางเอาออกมาให้เป็นแบบ น่าคือในมุมมองในความคิดผมนะ ตัวตรงเนี้ยถ้าสมมุติผมเป็นคนออกแบบนะครับผมจะทำตัวนี้ให้เป็นบานพับและให้เราสามารถกางออกมาได้พอกางออกมาได้เสร็จปุ๊บไว้แขวนหูฟังไว้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับไม่สามารถกางได้นะครับไม่สามารถกางได้นะครับผมและก็ตัวนี้ถ้าดูดีๆเขาจะออกแบบคล้ายๆเหมือนกับโดมดักอากาศนั่นก็คือถูกต้องแล้วอากาศสามารถดูดเข้าไปที่2รูนี้ได้นะครับพอดูดเข้าไปที่2รูนี้เสร็จปุ๊บอากาศเย็นมันจะเข้ามาที่รูด้านในนะครับก็เหมือนกับสกู๊ปดักลมเหมือนกับรถยนต์เลยทีเดียวนะครับคือสวยงามเท่มากนะครับสวยงามเท่มากแล้วก็ตรงนี้นะครับมีรูเจาะเหมือนกับไล่น้ำหนักนะครับ lightweight ให้มันเบาขึ้นแต่ก็ดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวดีมากนะครับผมสำหรับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของทางด้านหน้าเคสครับตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้ Thermaltake นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ TT Premium นะครับเป็นโลโก้ TT Premium นะครับแล้วก็ถ้าไล่ขึ้นมาดูทางด้านบนนะครับผมก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลุมงอหลุมเบ้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Temper Glass ที่เป็นกระจกทางด้านหน้าอีกแล้วนะครับก็มีทั้งหมด3จุดด้วยกัน1 2 แล้วก็3นะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเขาน่าจะทำเป็นกระจก Temper Glass สีดำเพราะอะไรนะครับอ๋อไม่สิ ลืมเลย ตรงนี้มันติดพัดลมได้ดังนั้นมันก็โชว์พัดลมอันนี้ถูกแล้วเขาทำเป็นสีใสถูกแล้วพอเราประกอบใช่ไหมครับมีพัดลม RGB ติดอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมพอมี RGB ด้านหน้ามันก็เหมือนกับโชว์ไฟมันก็จะโชว์ตรงมือผมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็เคสตัวนี้สามารถประกอบติดตั้งชุดน้ำได้ที่เรียกว่าสุดจินตนาการเพราะว่าทางด้านบนนะครับสามารถติดตั้งหม้อน้ำ120 140 420 140 เดี๋ยวกันนะ เอาใหม่12 เซน120 140 ติดตั้งได้ 240 280 ติดตั้งได้ 360 420 ติดตั้งได้ที่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ทางด้านแนวตั้งเนี่ยสามารถติดตั้งได้ล้ำกว่านั้นก็คือ 480 ก็ยังสามารถติดตั้งได้นะครับ หรือว่าอีกขนาดหนึ่งอ่ะเป็นพัดลม 14 เซน3 ตอน 4 ตอนติดตั้งได้ พัดลม 14 เซน4 ตอนติดตั้งได้ที่ทางด้านหน้านะครับ เอาเป็นว่าด้านหน้าติดตั้งได้ 4 ตัว ด้านบนติดตั้งได้ 3 ตัว ผมจำตัวเลขไปไม่ได้นะครับ ลืมไปหมดแล้วคูณตัวเลขไม่ทันนะครับ ฝุ่นถูกใจสิ่งนี้ ฝุ่นเยอะไหมครับ จะพูดว่ายังไงดี ฝุ่นเยอะไหม เอางี้ดีกว่า มันอยู่ที่บ้านของแต่ละคนจริง ๆนะครับ ผมมีคอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง อยากจะให้ดูที่หลาย ๆ คนบอกว่ามันจะฝุ่นรกหรือเปล่านะครับ ผมจะให้ดูข้างหลังนี้นิดนึงนะครับผมข้างหลังเนี้ย เป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานมา ปีหนึ่งแล้ว ลองดูกระจกดิ ยังใสอยู่เลยนะครับ แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ย แทบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ พัดลมผมไม่เคยทำความสะอาดเลยตั้งแต่ประกอบกับพี่พศนะครับทำไมมันถึงสะอาดอย่างนี้ทำไมมันถึงตลอดน้ำผมก็ไม่เคยถ่ายตั้งแต่ประกอบเครื่องนี้มานะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่า มันอยู่ที่ห้องของคุณ คือถ้าสมมติห้องของคุณเนี่ยมันไม่มีฝุ่น มันก็ไม่มีฝุ่น แต่ถ้าสมมติห้องของคุณมีฝุ่นเยอะ ฝุ่นมันมาแน่นอนครับ โดยหลักตามธรรมชาติอย่างคอมเครื่องนี้ผมใช้อยู่ในห้องแอร์ตลอด 24 ชั่วโมง ผมเปิดแอร์ตลอด 24 ชั่วโมง มีเครื่องฟอกอากาศตลอด 24 ชั่วโมง เกือบจะ 1 ปีแล้ว ฝุ่นแทบไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติบอกว่า บ้านไม่มีฝุ่น ฝุ่นก็ไม่มีในคอม แต่ถ้าบ้านฝุ่นเยอะยังไงก็เข้าคอมนะครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ยแพงแน่เลยก็ลองดูนะครับใน description ผมเขียนไว้แล้วนะครับ น้ำไม่เคยถ่ายเลยเครื่องนั้นนะครับ ปกติผมใช้ชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยขั้นต่ำๆเลยนะ 2 ปีขึ้นผมถึงถ่ายน้ำ2-3 ปีนะครับ ถ้าสมมติเห็นว่ามันมีตะกอนดำผมถึงถ่าย แต่ส่วนมากไม่ถ่ายเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตันอะไรนะครับ ถ้าคุณใช้น้ำกลั่นนะครับปกติผมใช้น้ำกลั่นปตทฝาแดงไม่เติมสีเลย ได้ไม่ต้องดูแลเสียเวลานะครับ หมายความว่าต้องสร้างห้องใหม่ใช่ไหม ตามนั้นครับ ใครอยากไม่มีฝุ่นสร้างห้องใหม่ทำห้องใหม่ไปเลยครับ แล้วก็สำหรับฝาด้านข้างตรงนี้นะครับ เขาสามารถติดตั้งกระจก tempered glass ได้ นี่เดี๋ยวผมขอหยิบกระจก tempered glass ก่อน มันจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมแยกส่วนแยกโซนเอาไว้อย่างดี เพราะว่ากลัวแตกไม่ใช่อะไรเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราติด tempered glass เข้าไปใช่ไหม ขาเกี่ยวเหมือนเดิมครับ TT เขาจะใช้เป็นสลักเกี่ยวนะครับ เราสามารถเกี่ยวติดตั้งได้ง่าย ๆ ก็คือแค่วางลงไปให้ตรงสลัก ปึ๊บแล้วเราก็ใส่นะครับผมปึ๊บ กลายเป็นปีกครับ นี่กลายเป็นปีก Infinity นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้แล้วเราก็ สามารถปิดฝาล็อกตัวเคสได้อ้าวปิดไม่ได้ซะงั้น อ๋อ มันเป็นตัวกันกระแทก นี่ครับ ใส่เข้าไป1ฝา มันก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ จะมีน็อต1ตัวสำหรับการยึด Temper Glass นะครับ ถ้ามีเครื่องกรองอากาศน่าจะช่วยเรื่องฝุ่นได้ระดับหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ระดับหนึ่ง ช่วยโคตรเยอะ แอร์เนี่ยก็มีฟิลเตอร์กรองฝุ่น แล้วก็ที่กรองฝุ่นที่ฟอกอากาศเนี่ยกรองฝุ่นผมบอกเลยว่าห้องผมแทบไม่มีฝุ่นเลย แล้วผมก็ดูดฝุ่นบ่อยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัว Temper Glass ด้านหน้าของตัวเคสนะครับผมอ่ะขอหลบนิดนึง ฮึบเรามาดูภายในกันก่อนนะครับผมส่วนต่อไปอ่ะขอดูด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะครับ ทางด้านบนนะครับผมสำหรับเคสตัวนี้ทางด้านบนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะเห็นว่า มีพอร์ตการเชื่อมต่อค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรู USB Type C นะครับเคสรุ่นใหม่ๆ ยุคนี้ควรมี Type C แล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นพอร์ตแห่งอนาคตมือถือก็เป็น USB Type C Flash Drive USB Type C เริ่มมากันเยอะนะครับผมมีพอร์ต USB 3.0 2 พอร์ต USB 2.0 ยังคงมีมาให้ 1 พอร์ต ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นแล้วแหละ ถ้าให้มา 3.0 ทั้งหมดก็ได้ แต่เขาเผื่อสำหรับคนใช้เมนบอร์ดรุ่นเก่าๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีแจ็ค 3.5 มิลสำหรับการเสียบไมโครโฟน เสียบหูฟังนะครับ ไฟบอกสถานะฮาร์ดดิสก์แล้วก็ปุ่ม Reset หรือ Restart ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ทางด้านบนที่จุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของทางฝาด้านบนเนี่ยอยากจะบอกว่า เขาจะมีตัวครอบนะครับ สามารถครอบได้นะครับ ตรงนี้ก็นี่จะเห็นว่ามีตัวครอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหลบให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับเขาจะมีจุดยึดพัดลม 12 เซน1ตัว 2 ตัว 3 ตัว 14 เซน1ตัว 2 ตัว 3 ตัว สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้อย่างอิสระ และก็ตัวโดมด้านบนครับเขาจะมาเป็นรูอย่างนี้นะครับ อารมณ์เหมือนกับไล่เบาครับไล่เบา นะครับใส่ไว้ที่ตรงนี้นะครับผมพอใส่ไว้ที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูเป็นโดมแล้วตัวเคสก็จะเริ่มสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็คือสามารถครอบได้นะครับ สามารถครอบได้ตรงนี้ก็ดูสวยงามดีน็อตยึดด้านข้าง2ตัว2ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2 ตัวอีกที่ตรงนี้รวมกันเป็นทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันสำหรับเคสตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ AH T600 วางจำหน่ายวันที่ 15 เดือน 4 ตามนั้นครับ หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับว่าเคสตัวนี้มีขายหรือยัง ซึ่งแน่นอนครับ Extreme IT เราต้อง Exclusive สุดๆ ครับ ตอนนี้ของยังไม่มีวางจำหน่ายผมได้มาก่อนนะครับ และเขาจะมีวางจำหน่ายในอีก 2 วันข้างหน้าก็คือวันที่ 15 ที่จะถึงนี้นะครับ ผมปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเคสตัวนี้นะครับ เพราะว่า เราต้องได้ก่อนเสมอนี่โอ้โห มาเรามาดูส่วนต่อไปกันครับ เคสตัวนี้ออปชั่นเยอะแยะมากมายมากมาย เราให้ดูในส่วนของโซนด้านหน้าในการติดตั้งต่างๆนะครับผมจะอยู่ในส่วนของโซนด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดยึดพัดลมนะครับซูมเข้ามาข้างในตรงนี้ฟึบ นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการติดตั้งพัดลมที่ผมบอกเลยว่าสูงและยาวมากสามารถติดตั้งหม้อน้ำ4ตอนได้ เราจะเห็นเคสที่ติดตั้ง 4 ตอนได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมแต่ว่าเคสตัวนี้ติดตั้งได้ครับ 12 เซน 14 เซน 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว แล้วก็ 4 ตัวนะครับ 14 เซนใส่ได้ 12 เซนใส่ได้สบายสบายสำหรับเคสตัวนี้นะครับผม แจ่มจริง อ่ะ ด้านหลังครับเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ น้ำหนักเคสก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมโซนแรกที่จะให้ดูเป็นโซนจุดตรงนี้นะครับผมจุดตรงนี้คือจุดอะไรนะครับ เป็นจุดสำหรับการติดตั้งตัว SSD นะครับผมอย่างตัวนี้ครับ ติดตั้ง SSD เข้าไปที่จุดนี้ 1 ลูก จุดนี้อีก 1 ลูก แล้วก็จุดนี้อีก 1 ลูกนะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด 3 ลูกนะครับ 1 2 3 สามารถติดตั้ง SSD ขนาด 2.5 นิ้วได้นะครับผมแล้วก็เอาจริงๆ จุดยึดเขายังมีอีกนะ ถ้าสมมติคุณดูดีๆนะครับผมตัวเนี้ย ไอตะแกรงตรงนี้นะครับผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยเขาก็ติดตั้งหม้อน้ำได้เหมือนกันนะ ติดตั้งพวกพัดลม ติดตั้งพวกอะไรต่างๆ เหมือนเคสคอพีสามารถติดตั้งตรงนี้ได้อีกนะครับ หรือจะติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว SSD ผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวขอทาบดูก่อนว่ามีรูไหม ซึบ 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 ผมคิดว่าตรงนี้สามารถยึดพวกฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วได้นะครับ แต่ว่า 2.5 นิ้วไม่สามารถยึดได้นะครับ อันนี้ไม่สามารถยึดได้ผมดูให้แล้ว แล้วก็ตัวนี้อะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเคสตัวนี้เขาสามารถสลับด้านเมนบอร์ดได้ ผมรู้สึกว่าเขาสามารถสลับด้านเมนบอร์ดยังไงยังไง อยู่ก็ไม่รู้ ขอดูแป๊บนึงพอดีมันมีน็อตตรงนี้ จริงปะเนี่ย ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงก่อน คือเหมือนจะสลับด้านเมนบอร์ดได้ครับ หรือว่าถ้าสลับไม่ได้ก็แค่ถอดถาดออกมาประกอบ น่าซื้อเคสตัวนี้เอาถาดมาใช้ ซื้อทั้งเครื่องเอาแค่ถาด แป๊บหนึ่งผมขอลองถอดก่อน มันถอดได้ ไม่แน่อาจจะสลับกับหัวเมนบอร์ดได้นะครับ เคสทรงพวกนี้ส่วนมากมักจะพลิกแพลงได้ ฮึบ สักครู่หนึ่ง ไขควงผมหายไปไหนวะอ๋ออยู่ข้างหลัง ไม่เป็นไรเอามือออกละ รอดูกันว่าจะสลับได้ไหม เขาสามารถถอดถาดตัวนี้ออกมาได้นะครับผมก็จะเห็นว่า หลุดออกมาทั้งยวงนะครับผมตัวนี้มันจะมีน็อตยึดอยู่ ตรงนี้สลับได้หรือเปล่าผมขอดูนิดนึง ถ้าผมใส่ด้านนี้แทนก็ไม่ได้ ถ้าผมใส่สลับหัวไปเลย ก็ยึดไม่ได้ แต่พลิกให้ เคสอยู่ด้านนี้ ก็ได้แต่มันจะติดตั้งอะไรไม่ได้เลย เหมือนจะสลับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ยิง rivet ตาย ยิง rivet ตาย หัวด้านบนกับด้านล่างล็อกตายโอเคครับไม่สามารถสลับได้นะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าไม่สามารถสลับได้อันนี้เขาน่าจะออกแบบมาเพื่อสำหรับคนอยากจะมาติดตั้ง setup ทั้งด้านนอกนะครับใส่เมนบอร์ดเข้าไปให้เรียบร้อยใส่หม้อน้ำใส่ชุดน้ำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยหรืออยากจะถอดมา maintenance ได้ง่ายๆนะครับสรุปคือสลับไม่ได้อันนี้ผมลองรื้อมาลองพลิกแพงตะแคงให้ดูแล้วนะครับผมก็ เอาเป็นว่าช่วยในการ service ดีกว่านะครับช่วยในการเน้นในเรื่องของการ service อะไรต่างๆให้มัน ง่ายมากยิ่งขึ้นครับก็เป็นสไลด์ล้างล็อกสลับกลับเข้าไปนะครับประมาณนี้ ขอขันน็อตยึดสักหนึ่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวต่อ โอ้ถ้าสมมุติมันกลับทิศทางเมนบอร์ดได้นะจะแจ่มมากเลยน่าเสียดาย สลับไม่ได้เพราะผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนก็แบบเบื่อฮะจำเจ งานเข้าละ ฮึบ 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 อ่ะโอเคได้ละสามารถล็อกน็อตกลับเข้าไปได้แล้วนะครับก็ยึดง่ายๆเป็นน็อต100นะครับผมซื้อถาดเอาไว้ทำ test bed เลยนั่นสิผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะซื้อเคสตัวนี้แล้วก็เอาแค่ถาดพอเอาไปทำ test bed โอ้โหจะดูรวยไปไหนนะครับ เขาพิจารณาก่อนซื้อไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยแล้วซื้อคืออะไรอ่ะ ใจเย็นๆนะครับผม คอมผม i3 2100 GTX 1050 RAM 10 GB SSD 240ควรอัพอะไรไว้ stream ดีครับงบ 8-9,000 ถ้าสมมุติบอกว่าอยากจะ stream จริงๆผมแนะนำว่าอัปเกรดในส่วนของ CPU ซึ่ง CPU มันเป็น Gen 2 นะครับแนะนำว่าซื้อ CPU Mainboard RAM ใหม่นะครับในงบประมาณ 9,000 ลอง manage ดีๆได้อยู่นะครับ 9,000 ซื้อ 3 อย่างนะครับวันดีคืนดีอยากทำเป็น test bed รีวิวเกมหน่อยเกมอะไรอ่ะรีวิวเกมงงเลยมาอยู่ดีๆให้รีวิวเกมนะครับก็ ตัวถาดประมาณนี้ เอ๊ะ น็อตมันมีแค่นี้หรือว่าเขาให้มาไม่ครบ ทำไมผมรู้สึกว่า เหมือนน็อตหายไปตัวหนึ่งยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการติดตั้งการ์ดจอมาดูกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของการติดตั้งการ์ดจอ ทำไมเคสมันต้องหนักขนาดนี้เราจะเห็นว่าด้านหลังนะครับผมของตัวเคสเนี้ย ไม่มีอะไรเลยนี่จะเห็นว่ามันเปิดโล่งอ่ะมองกล้องมันดูหลอกดูกล้องนี้ดีกว่านะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะดูโล่งนะครับการติดตั้งการ์ดจอครับเขาจะมีตัวถาดตัวนี้ครับสามารถยึด ในการติดตั้งอย่างนี้ ใช่ไหม และเราก็ขันน็อตเข้าไปครับขันน็อตยึดที่ตัวถาดรองตรงนี้นะครับพอเรายึดถาดรองตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดจอแนวนอนถูกต้องไหมเป็นการ์ดจอแนวนอนปกติซึ่งผมมองว่า TT เขาต้องออกแบบได้ล้ำกว่านั้นแน่นอน ฮึบ มีรูไหมมีอยู่แล้วแหละนี่เรียบร้อยครับ สุดยอดครับ มีถาดล็อกถาดรองการ์ดจอมาให้นะครับก็สามารถติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งได้ ดังนั้นเคสตัวนี้อย่างน้อยก็มีลูกเล่นนะครับสามารถติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งอย่างนี้หรือติดตั้งการ์ดจอแนวนอนอย่างนี้เพียงแค่คุณซื้อมาแล้วก็มาพลิกแพลงนะครับสามารถซื้อมาพลิกแพลงตามความต้องการได้นะครับแต่ว่าข้อจำกัดหนึ่งอย่างคือสังเกตดีๆเคสตัวนี้นะครับไม่มีแถม riser มาให้นะครับที่ผมแกะกล่องมาไม่มี riser card มาให้อันนี้คือ 1 2 เคสตัวนี้จะเห็นว่าไม่มีพัดลมเลยแม้แต่1ตัวนะครับเนื่องจากว่าทาง Thermaltake อาจจะต้องทำราคาเคสให้ถูกนะครับเขาก็เลยไม่ได้แถมพัดลมมาให้ แล้วแต่ว่าใครชอบพัดลมแนวไหนก็ไปหาซื้อกันมานะครับเคสหนักกี่โล ถ้ารวม tempered glass นะผมว่าเกิน10โล รวม tempered glass ประกอบครบประกอบเต็มยังไม่รวมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ด้านในแค่เฉพาะตัวเคสน่าจะเกิน10กิโลนะครับน่าจะเกิน10กิโลนะครับ ขอความรู้หน่อยครับไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมอยาก stream เกมพวก ROV แหละใช้งานง่ายๆ Microsoft นิดหน่อย 15,000 บานปลายไหมครับแค่ตั้งต้นไว้ก่อนพอครับเหลือๆครับเมนบอร์ดเก่าๆสามารถใช้เคสที่มีไฟ RGB ได้ไหมครับใช้งานได้ถ้าสมมติมีกล่อง controller แยกนะครับผมคุณนพครับผมของงบ 30,000 บาทรวมจอหลังช่วงโควิดนะครับพรุ่งนี้เจอกันงบ 30,000 รวมจอจัดให้เลยครับผม 30,000 รวมจอพรุ่งนี้โอ้โหถามมาถูกต้องเกิดมาเพื่อสาย mod คอมชัดๆใช่เลยสำหรับเคสตัวนี้ค่อนข้างเกิดมาเพื่อสาย mod นะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งชุดน้ำอันนี้ให้ดูอีกนิดนึงนะครับสำหรับการติดตั้งชุดน้ำให้ดูด้านล่างตรงนี้นะครับผมตรงนี้ มันจะมีแท่นสำหรับเอาไว้ยึดปั๊มน้ำนะครับผมคือปกติเวลาเราอยากจะยึดปั๊มน้ำเนี่ยเราต้องเจาะรูเคสหรือหากาวหรือหาอะไรสองหน้ายึดตัวนี้เขาเป็นถาดรองครับแล้วก็มีรูมาให้สามารถยึดน้ำพวกชุดน้ำของทางTTอะไรต่างๆเนี่ยใส่ยึดเข้าไปที่จุดตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีตัวแท่นมาให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว power supply ครับเขามาเป็นถาดเบอย่างนี้ครับก็คือเป็นถาดเบแยกด้านนอกนะครับแล้วก็เวลาเราจะติดตั้งนะครับผมเราจะมาใส่ที่จุดตรงนี้นะครับผมจะเป็นแนวอย่างนี้เลยนี่ เป็นถาดเบ1ตัวใช่ไหมครับยึด power supply ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยวางเข้าไปลงไปที่จุดอย่างนี้ถ้าสมมติดูทางด้านหลัง ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ เห็นนะมันจะเป็นช่องเปล่าใส่ power supply เข้ากับตัว rack ให้เรียบร้อยแล้วก็วางไป โอ้โห อย่างที่ผมบอกอย่างที่หลายๆคนคอมเมนต์เคสตัวนี้คือเคสที่เกิดมาเพื่อคนชอบประกอบคอมพิวเตอร์คนชอบ mod คนชอบโมคนชอบการติดตั้งชุดน้ำคนชอบเปิด AirFlow หรือ ในมุมมองผมถ้าใครบอกว่าอยากให้เคสตัวนี้ มีหนึ่งเดียวในโลกมีตัวเดียวในโลก แนะนำซื้อตัว Snow Edition สีขาวครับพอเราซื้อสีขาวมาเสร็จปุ๊บเอากระดาษทรายลูบสักนิดนึงนะครับแล้วก็แกะไปพ่นสีอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลืองอันนี้สีฟ้าเอาไปพ่นทำให้ดูเป็นสไตล์ของตัวเองทำให้ดูเป็นสีที่ตรงใจของคุณเองเคสราคา 7,490 บาทสำหรับสีขาวซื้อสเปรย์ซื้อกระดาษทรายมาพ่นนู่นนี่นั้นเต็มที่ก็คือไม่เกิน 8,000 บาทคุณก็จะได้เคสที่มีตัวเดียวในโลกนี้นะครับก็คือแค่ทำสีก็ดูโดดเด่นดูแปลกตาแต่ทำไมผมถึงบอกว่า จะซื้อมาทำสีให้ซื้อสีขาวเพราะว่าสีขาวเนี่ยเวลาเราไปพ่นสีอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นมันเหมือนรองพื้นแล้วเราก็แค่พ่นกระดาษทรายรูปพ่นรองพื้นบางๆนิดนึงแล้วพ่นสีจริงก็ได้หรือว่าอยากจะพ่นสีจริงเลยเอาจริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เกิดมาเพื่อสาย mod ตามนั้นเลยครับตัวนี้จัดมาอย่างเทพนะครับผม modder ถูกใจสิ่งนี้ทำเป็นกันดั้มเลยก็จริงๆทำได้นะครับผมพี่นพครับรีวิวจอ AG32CV ให้หน่อยได้ไหมครับถ้าผมได้รับมาเดี๋ยวรีวิวให้นะครับมาช้าไปไหมค่อนข้างช้าไปนิดนึงนะครับอย่างกับพี่นพรู้ว่าขอปุ๊บได้ปั๊บเลย มันตรงพอดีไม่ใช่ผมรู้หรอก SSD M.2 อันไหนน่าใช้มากงบ 3,000 ตอนนี้ถ้าผมเชียร์ๆก็จะเป็นพวก SSD ของทาง Seagate โอเคดีเลยนะครับตอนนี้เอาตู้ปลาไม่ใช้แล้วมาทำแท้งครับโอ้โหอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนด้านหลังของเคสตัวนี้นะครับจะไม่มีอะไรติดตั้งจะเป็นการเปิดฝาโล่งนะครับก็คือใส่พอร์ต เมนบอร์ดติดตั้งปกติทั่วๆไปนะครับเป็นเคสโล่งๆพัดลมทางด้านหลังไม่มีก็ประมาณนี้สำหรับเคสตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ ได้เป็นอย่างดีสำหรับใครที่อยากได้คอมแปลกๆแหวกแนวนะครับ Liquid Metal ระบายความร้อนได้ดีกว่ากาวซิลิโคนธรรมดาขนาดไหนดีกว่ากันเกินเท่าตัวนะครับสำหรับซิลิโคนที่เป็นโลหะเหลวนะครับสอน OC AMD FX 6300 หน่อยโหเก่ามากผมไม่มีอุปกรณ์แล้วท่านแนะนำมีงบประมาณอัปเกรดเปลี่ยนดีกว่าครับด้านหน้าติดปั๊มยังไงครับมันมีแท่นยึดอยู่นะครับลองย้อน live stream ไปดูผมพูดไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ20 นาที 10 นาทีที่แล้ว Hello TT ใช่แล้วครับ Hello Kenny Hi Kenny นะครับผมก็ CEO ทาง Thermaltake มีเข้ามาดู live stream แล้วด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ออกแบบมาดูดีแต่ผมติอยู่จุดเดียวเลยคือตัวเนี้ย ถ้าสมมุติเขาทำออกมาให้กางได้เพื่อไว้แขวนหูฟังหรือตัว headset จะแจ่มมากครับตรงนี้นะครับผมก็ต้องลองดูนะครับถ้าประกอบเต็มๆแล้วมีไฟ RGB เต็มๆเนี่ยผมพูดได้เลยว่า งามหยดย้อยอย่างแน่นอนนะครับ inbox เพจยังไงเอาจริงๆไม่ต้อง inbox เพจเลยเข้าไปที่กลุ่มนะครับไปพูดคุยกันนะก็ประมาณนี้สำหรับตัว Thermaltake AH T T600 ใครอยากได้วันที่ 15 นี้เข้ามามีวางจำหน่ายแล้ว แล้วผมบอกได้เลยว่าล็อตแรกของไม่เยอะเพราะช่วงนี้ติดโควิด ใครอยากได้รีบกดสั่งซื้อรีบกดสั่งจอง ผมคิดว่าร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำน่าจะมี วางขายเร็วๆนี้แหละวันที่ 15 นี้มีชัวร์นะครับ ราคาตามนี้ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณของทาง Thermaltake ด้วยที่ได้ส่งตัวนี้มาให้ก่อนวันวางจำหน่ายเลยนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ลาไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ
Running through like electricity, like electricity. Ooh, can you feel me? Mm. Ooh, can you feel me? Mm.